วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ นักเรียนเข้ากันมาหลายคนเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่เรามาทบทวนวิธีใช้แอป Picsart นะคะ จากที่โมนี่ได้เปิดคอร์สสอนเรียนไปในกลุ่มทีมของโมนี่นะคะ วิธีแต่งรูปด้วย Picsart นะคะ ปรากฏว่านะคะ ได้รับผล ตอบรับนะคะ จากลูกทีมนะคะ เข้ามาเรียนกันมากมาย เปลี่ยนหน้าตาเข้ามาเรียนกันอยู่เป็นประจำเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ทุกคนนะคะก็ สามารถที่จะเอา ความรู้นะคะที่โมนี่สอนนะคะ ไปทำแล้วก็ สามารถที่จะ สื่อแล้วก็สอน คนรุ่นใหม่ หรือลูกทีม ที่เข้ามา เรียนรู้กับเราได้อีกนะคะ อ่า คอนเทนต์ง่ายๆแบบนี้นะคะ ทุกคนสามารถทำได้นะคะ ค่ะ และนี่ก็คือผลงานของลูกทีมโมนี่นะคะ ที่เข้ามาเรียนแล้ว แล้วก็ มีรายได้จากจากการทำ คลิปนะคะ โพสต์ ง่ายๆเท่านี้เองนะคะ ค่ะ ใครอยากเรียนก็ ขอเข้าร่วมกลุ่มนะคะ ร่วมทีม ของโมนี่ได้เลยนะคะ แค่ทักมาที่ ไลน์ ของโมนี่นะคะ หรือว่าจะเป็นที่ แชท ส่วนตัวก็ได้นะคะ ค่ะ เพียงเท่านี้เองค่ะ ทุกคนก็จะได้รับความรู้ ทุกวันเลยไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะ